ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้เจอกับผมนะครับ บ่าวเจด โคขุนไทบ้านนะครับ พามาเบิ่งหมูนะครับ หมูป่า สรุปว่าบ่ท้องนะครับ ตัวเมียบ่ท้องนะครับ ก็ยังบ่ทันฮู้สาเหตุนะครับ ว่าเป็นหยังเพิ่นคือบ่ท้อง หรืออาจจะแท้งลูกก็บ่ฮู้คือกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลังคาก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดนะครับ พายุกำลังออกนะครับ ฝนตกทุกมื้อเลยนะครับ กำลังเริ่มมีแดดนะครับ ช่วงนี้ นี่นะครับ ก็จะดูสกปรกแน่นะครับ คอกหมู บ่ทันได้ล้างนะครับ นี่ครับผม ตัวผู้นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอาหารนะครับ พาเขามาเบิ่งในคอกนะครับ นี่ครับผม เป็นบักหุ่งสับนะครับ มะละกอสับนะครับ กับเศษอาหารเหลือใช้จากครัวเรือนนะครับ เป็นเศษอาหาร เศษข้าว เศษหยังนี่แหละครับ กับข้าวในบ้านนะครับ นี่ครับผม พ่อพันธุ์ก็จะตัวใหญ่แน่นะครับ นี่เป็นตัวเมียนะครับ แม่พันธุ์ สถานะตอนนี้ยังบ่ทันออกนะครับ แต่ก็เลยมื้อมาหลายมื้อแล้วนะครับ น่าจะบ่ท้องนะครับ ครับผม ก็ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่จองลูกไว้ ก็ได้ติดต่อเพิ่นไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันเลยมื้อเลยเว็นมาก็หลายมื้อแล้ว เพิ่นบ่ทันออกก็น่าจะบ่ท้องนะครับ ต้องขออภัยหลายๆ นะครับ พามาอัปเดตเบิ่งนะครับ มื้อนี้หมูป่านะครับ หมูป่าลูกผสมครับผม ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ